เย็ดแม่
สวัสดีครับผม Pulnwza นะ วันนี้เราจะมาดูการ์ดนะที่ MyTurn ได้ spoil ออกมาเนาะห้าใบ ซึ่ง ห้าใบนี้ถ้าดูปกก็เห็นละนะ แต่ว่านั่นแหละห้าใบนี้เป็นใบที่เรียกว่ามาจากอนาคตเลยนะ เพราะว่าเป็นการ์ดภาค V ทั้งแผงเลยนะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยเนาะที่ทาง MyTurn ออกมาเนี่ย เหมือนเขาพูดว่าเออ เนี่ยออกให้ clan ลองมาเล่นก่อนนะ ซึ่งทางผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลยังไงบ้างนะ เพราะมันมันออกแค่ใบเดียวอะเนาะ ออกพวก common สาม rare แล้วก็ ที ดี มาด้วยแบบ ฮะ แต่แต่แต่ก็นั่นแหละ ก็คือมีใบที่เรา spoil ไปแล้วด้วย แต่ก็อ่ะเราลองเราจะลองมาดูกันเนาะ แบบว่ามันมีอะไรนะ ใบแรกก่อนนะ สิ่งนี้นะ สิ่งนี้แป๊บหนึ่งขอผมขอปิดเอ่อข้างบนก่อน เพราะว่า อืม นะ รู้สึกรำคาญไอเชียงข้างเลย อ่ะ โอเคนะ ใบนี้นะครับ มูราคุโมะนะ ช่อง van rear เนาะ บอกว่าถ้ามี rear guard ลงมาจาก deck ใน turn นี้ ตัวเองบวกห้าพันครั้ง ซึ่งไม่ใช่ auto นะ ไม่ใช่ auto คือเห็นลงบวกห้าบวกห้าไม่ใช่เนาะ เป็น con ก็คือเห็นเห็นลงปุ๊บ ไม่ว่ามันจะอยู่ก่อนหรือมามาหลังแค่เห็นว่ามีการ์ดลงมาจาก deck อะบวกห้าพันครั้งเลย turn นี้ ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามูรายาสุนี่มันมีที่ใส่ไหม อันนี้ต้องถามคนที่เล่นอีกทีนึงเนาะ แล้วก็เอ่อไม่รู้ว่าใบนี้จะมี Impact กับเอ่อมูราตอนนี้ไหม ซึ่งบอกตามตรงก็คือมูราก็แทบไม่มีใครเล่นเลยจริงๆนะณปัจจุบันนี้ แต่แต่อย่างหนึ่งที่การ์ดภาค V มีนะ นี่มาจากชุด V บี ที ศูนย์สอง นะ โอ้โหยังผมยังไม่ทัน spoil เลยเนี่ยเขาออกมาก่อนละนะ เป็น common โง่ๆเนาะ เนี่ยเห็นไหม มันมี shield หนึ่งหมื่นเว้ย นี่นี่คือความแบบว่าได้เปรียบของการ์ดภาค V ที่เป็นเกรดหนึ่งเนาะ คือ shield หนึ่งหมื่นเป็นเป็น base พลังที่เยอะกว่าเนาะ อาจจะไม่แบบมีการเปลี่ยนมืออะไรงี้แบบเล่นยาสูบเปลี่ยนมือแล้วก็เก็บใบนี้ไว้ปาการ์ดโง่ๆก็ได้ อาจจะเป็นตัว shield หมื่นเนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ skill ข้างล่างเนี่ยมันจะได้ใช้ไหม เพราะว่าคือจริงๆมันมันต้องรอ Accel มาก่อนเนาะ ก็คือ Accel ก็คือแบบเป็นเพิ่มช่อง rear guard ช่องใหม่เลยอะไรอย่างงี้นะฮะก็แบบเออเอาใบนี้เป็นเป็นใบที่มาตีแทนอะไรเงี้ย ซึ่งนั่นแหละนะ ก็ก็ไม่รู้นะว่าถ้าเอามา boost หรือมาตีในใน format ปัจจุบันที่มันมีแค่มีแค่ห้าช่องเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะ ผมจะผมจะโยนไว้ข้างบนนี้ โอเค อ่ะมาดูใบต่อไปนะ ใบนี้นะครับ ผมได้ทำการ spoil ไปแล้วนะ ก็คือเจ้า Aqua Force นะ มาจากชุด ที ดี เนาะ วี ที ศูนย์สาม นะ ผม spoil ไปแล้วนะ ซึ่งเป็นตัวที่อย่างที่บอกเนาะเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นนะในในช่วงที่ภาค V มาใหม่เนาะ ซึ่งในตรงนี้นะ stand format เอ่อไม่ standard เนาะจะเป็นพรีเมียมนะเพราะออกมาอย่างนี้คือให้พรีเมียมอยู่แล้วนะออกมาก่อนไงใช่ไหมมันก็ต้องเป็นของพรีเมียมอยู่แล้วซึ่งแบบผสมกับทาวาสในยุคปัจจุบันนะทาวาสหรือว่าบูเวฟก็ได้เนาะแต่ว่า ผมส่วนตัวคิดว่าทาวาสน่าจะ มีภาษีดีกว่าเนาะเพราะว่าทาวาสไม่ค่อย fix ติดชื่อเท่าไหร่นะ เทียบกับบูเวฟคือ Counter Blast บูเวฟคอร์สบูเวฟอะไรบูเวฟแบบทุกอย่างเป็นบูเวฟอะเออ ซึ่ง ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์กับ deck ทาวาสมากกว่าเนาะซึ่งทาวาสจริงๆเล่นเล่นง่ายกว่าอยู่แล้วด้วยเนาะก็มีความแบบ flexible ด้วยนะ เป็นตัวที่ดีมากนะบอกว่า ถ้ามันตี hit หรือมัน boost แล้วตี hit van ใน battle ที่สองก็คือ wave สองหรือมากกว่าเนาะชี้หนึ่งตัวบวก แปดพัน นะซึ่งเป็นพลังที่ค่อนข้างเรียกว่าเยอะเลย แปดพัน wave สองแบบ wave แรกคุณอาจจะเอาตัวแบบตี ตีแล้วมันแบบลุกอะไรอย่างงี้แล้วค่อยตัวนี้ตี boost ตีสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่ง ก็ก็ก็ยังก็ยังเป็นตัวที่ผมว่าพอพอไปได้อยู่นะ อืมอันนี้ก็ต้องดูการจัด deck ด้วยเนาะแต่ว่าถามว่าออกมาดีไหมดีครับคนเล่นอควาคือตอนนี้แบบ ก็ไม่ค่อยเห็นนะผมส่วนตัวนะผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นแถวที่ผมอยู่อะนะเขาไม่ค่อยมีใครเล่นอควาฟอร์สเนาะก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะก็มีน้องอยู่คนสองคนมั้งที่เล่นแต่ว่า นั่นแหละนะแต่คิดว่าใบนี้ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะเกรดหนึ่งมีชิลหนึ่งหมื่นนะ จะมี base พลังที่ป้องกันได้ดีกว่าเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ติด gen เนาะยืน van หรือ rear ก็ได้นะก็ถือว่าเก่งนะถ้าเล่นแบบว่า ต้นเกมอะไรอย่างงี้เนาะแบบว่าเราเริ่มก่อนใช่ไหมมีมีมี base พลังที่สูงด้วย base พลัง แปดพัน นะถ้าใบนี้คือ เจ็ดพัน รู้สึกโง่ไปเลยนะ แต่ใบเนี้ย ยืน แปดพัน ครับมันยืน แปดพัน โอ้โหสุดยอดมากนะผมพูดเลยว่า ใบนี้นี่คือแบบเป็นใบที่ดีเนาะสมมติว่าเล่น Aqua Force เนี้ยเริ่มก่อน เราก็ได้ยืน van เกรดสองใช่ไหมแต่ว่าเรามี Assault Hydro ก็คือเจ้าตัวที่มันตีลุกได้เนาะ ซึ่งเราก็ตัวเนี้ยต่อ boost ไปอะไรเงี้ยเอาแปด แปด สิบหกต่อ boost ไป เออเอาตัวนี้ boost เอาตัวเอง boost กับตัวเองก็ได้นะแบบอย่างเงี้ยเนี่ย boost ตัวนี้ตี เอา van ตีอันนี้ตีตีอะไรเงี้ยแล้วก็ Assault Hydro อีกตัวหนึ่งตีตีอะไรเงี้ยอู้ อาจจะแบบว่า ตายแต่ต้นเกมเลยก็ได้เนาะถ้าแบบว่า ดวงไม่ดีนะแต่นั่นแหละอย่างที่บอกใบนี้ก็คือเป็นใบที่เรียกว่าออกมาก็ดีนะสำหรับ Aqua Force คนเล่น Aqua คงจะ ยิ้มเลยนะทีนี้ก็จะยิ้มเลยเนาะ เอาละครับใบต่อไปเนาะอูมาไกลมากนะ V Extra Booster เซตสองเนาะ Double Rare นะเป็นเจ้าหุ่นยนต์ต่างมิติเนาะ ไดเบรฟนะ ซึ่งไดเบรฟตัวเก่าก็อย่าพูดถึงมันเลยเนาะเอาเป็นว่ามาดูไดเบรฟ V กันดีกว่านะก็ เป็นตัวที่ อย่างที่บอกชิวหมื่นนะตราบใดที่เกรดหนึ่งชิวหมื่นก็คือแบบกาดง่ายละกาดง่ายละมี base พลังมี base พลังที่สูงกว่าด้วยนะยืน แปดพัน นี่เห็นไหมเอามาเป็นลง rear ลง van ก็ ได้ base พลังที่สูงกว่า หนึ่งพัน ก็คือยังมีผลมีผลอยู่นะ อืม ใช่ มีผลก็เป็นตัวที่ดีนะ ส่วนตัวผมสำหรับผมนะ เพราะว่า skill ช่อง X เนาะ van rear once per turn นะ soul blast หนึ่งนะ แล้วก็ชี้ van บวกห้าพันนะ คือสามารถเอาไปใช้กับเจ้าหุ่นยนต์ต่างมิติชัวร์อยู่ละ เพราะว่ามันติดชื่อเอ่อจิเกโรโบเนาะ หรือว่าเอาไปใช้กับแกลลอบก็ได้ เพราะว่า skill soul blast หนึ่งเนี่ย ไม่ได้ fix ชื่อเนาะ แค่ชี้แค่ fix ว่าต้องต้องบวกพลังให้ van แทน แต่ว่าบวกห้าพันก็คือ ถามว่าถามว่ามันมีผลไหม มันมี ผมว่าผมว่ายังไงถ้าถ้าเฉียดถ้าเฉียดที่เอ่อตัวอื่นใน deck ที่คนที่จัดเอ่อเจ้าแกลลอบเนาะ ผมว่าสามารถเอาไปใส่ได้สัก สองสามใบอ่ะ เอออาจจะสองใบอะไรอย่างงี้นะ ก็เอามาโยนโยน text ให้ van เนาะบวกห้าพันได้ทำให้แบบหลุดติ่งอะไรเงี้ย บางทีแบบเล่นตัวลุกอะไรเงี้ย ขอพลังแปดหมื่นซึ่งถามว่าสัตว์ได้สองแบบบางทีจะปาจีการ์ดแล้วก็แบบกะตีลุกเลย บางทีแบบพลังไม่ถึงไงมันขาดอยู่นิดหน่อยนะ บางทีแบบมันขอสอง trig หรือสาม trig อะไรเงี้ย ถ้ามีใบนี้ก็ยังลดโอกาสเนาะ แล้วก็ shield หนึ่งหมื่นนะ แค่ shield หนึ่งหมื่นก็รู้สึกคุ้มละ แล้วก็ base พลังเยอะกว่า แล้วก็มีเทคอีกนะ ช่อง rear นะ บอกว่า เห็น van โจมตี hit van เนาะ เอาตัวเงี้ย soul แล้วก็ได้จั่ว ก็คือไม่ต้อง boost แล้วตี hit นะ ก็แค่เห็น van แล้วเห็น van เราตี hit van อะ text เหมือนรอเร็วเลยเนาะที่บอกว่าเห็น van ตี hit เห็น van รอเร็วเป็นเห็น van ตี hit แล้วก็ได้ไง แต่นี้ van hit van ไง ก็ยัด soul จั่ว ก็เป็นตัวเร่งต้นเกมไหมนะ เอามาแบบ boost ตีแห่อะไรงี้ แล้วก็ถ้า van เราตี hit ก็เข้า soul แล้วก็จั่ว เป็นการเปลี่ยนมือไปด้วยนะ ก็เป็นตัวที่ดีนะ ผมว่ายังไงคนเล่นไดเมนก็คือเจ็บอยู่ละใบนี้โดนแน่นะ โอเคครับ ใบต่อมา เป็นเจ้า Machining เนาะกับ Mega Colony นะ ถึงจะติดชื่อ Machining นะ แต่บอกเลยว่า skill นี้ค่อนข้างดี ดี <laughs> เพราะว่าบอกว่าเมื่อลงช่อง van หรือ rear เนาะ counter blast หนึ่งเสีย blast หนึ่งแต่ว่าสำ Mega counter blast ก็ไม่ใช่แบบเป็นปัญหาอะไรเยอะขนาดนั้นนะ ถ้าแบบไม่ได้กดพร่ำเพรื่อนะ แบบว่ากดกดทิ้งกดขว้างเงี้ยมันจริงมันก็พอนะ ถ้าไม่ได้กดเยอะเนาะ บอกว่าเมื่อมันลงช่อง van หรือช่อง rear guard ก็ได้นะครับ counter blast หนึ่งนะ เปิดดูหกใบบนเนาะ แล้วก็ search เกรดสามหนึ่งใบนั้นนะ เอาขึ้นมือสับ deck แล้วก็ตัวเองบวกพันเนาะ ถึงจะไม่เจอเกรดสามก็ยังบวกหกพันก็ยังเป็นตัวที่ตีสิบห้าได้ ซึ่ง Mega ตอนนี้คือ Machining ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะ คือหลักๆมันก็คือแบบแช่ van อะไรเงี้ย แต่แต่ว่า skill ตัวเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ เอาไปใส่ deck เอ่อคุณแม่หรือว่ากิโดล่าได้นะ เพราะว่าเป็นตัวที่ search เกรดสามนั่นแค่นั้นเลย แค่เป็นตัวที่ search เกรดสามแล้วก็ตีสิบห้ามี base พลังที่สูง ไม่ได้ไม่ได้แบบหมื่นนะ แต่แบบว่าบวกพลังแบบตีสิบห้า ก็ไม่ติด gen ด้วย แล้วก็ลงมาช่อง van ช่อง rear ก็ได้ หาเกรดสามกันหลุดได้ เป็นตัวที่ดีนะ ผมว่ามีอย่างน้อยก็ยังมีที่ไปใส่แทนเนาะ ก็จริงๆ ใครเล่นเมกาก็โดนอ่ะใบนี้ ผมพูดเลย แม่งต้องใช้อ่ะไอ้เชี่ยจริงๆ จริงๆ และไปทางเราเนาะ เป็นเจ้าทาจิคาเซของเรานั่นเองนะ เกรดสองนี่ชิวชิวเท่าเดิมนะ ชิวไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะ นี่มาจากบล็อก Extra Booster ศูนย์หนึ่ง เนาะ ผมยังไม่ spoil เลยนะ เป็น Triple Rare เนาะตะกี้ก็เป็น Triple Rare ป่ะ ใช่ไหม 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 อ่า ใช่ เป็น Triple Rare นะครับ มีสาม Rare เนาะ นั่นแหละนะ ก็ใบนี้นะ ตะกี้เป็นเมื่อลงใช่ไหม อันนี้ว่าเมื่อตีเนาะ เทคช่อง van ช่อง rear เหมือนกันนะ เมื่อสั่งตี van เนาะ จิ้ม rear ท้าย จิ้ม จิ้ม rear guard หนึ่งตัว แล้วก็กินเนาะ จากนั้นได้จั่ว แล้วก็ถ้าอยู่ในช่อง rear guard เนาะ counter blast หนึ่ง เอาใบบนสุดนะ เอาไปใส่เป็นเกรดเนาะ ให้กับตัวเอง แล้วก็ตัวเองอ่ะบวกห้าพันตามเกรดที่อยู่ ที่อยู่ในตัวเอง คือใบเนี้ย ตอนตีกินได้จั่วอยู่แล้ว แล้วถ้าอยู่ช่อง rear blast เอายัดเกรดแล้วก็บวกห้าพันได้ มันเก่ง เก่งไหม เก่ง ผมบอกเลยว่าเก่ง เพราะว่าหนึ่งคือมันแค่ มันแค่กินเว้ย แล้วก็ได้จั่ว ซึ่งการที่ My Turn ออกอย่างนี้มาคือถือว่าเป็น เป็นใบที่ดีมากเลยสำหรับทาจิณตอนนี้นะ เพราะว่าจริงเกรดสองทาจิอ่ะมันเรียกว่ามันไม่มีอะไรที่แบบน่าใส่มากกว่าเนาะ มันก็เลยใส่อย่างที่เห็นแหละ ถ้าดู list ผมก็คือแบบตามมันแหละ มันก็ มันก็ใส่แค่นั้นอ่ะ มัน มันก็ไม่มีอะไรน่าใส่ใช่ไหมล่ะ แต่ใบเนี้ยคือตีกินได้จั่ว แล้วถ้าคุณกินแมมมอสล่ะ แมมมอสกิน counter blast soul blast ชุบตัวเองกลับมา เท่ากับว่าคุณได้ wave ฟรี คุณได้จั่วฟรีด้วย แล้วก็ถ้ายืน rear เสียเพิ่ม blast หนึ่ง แต่ว่ามันจะได้ base พลังที่เยอะสูง สูงกว่าด้วยนะ แล้วก็ได้เกรด อ่า คนอาจจะงง เฮ้ย เชี่ย อะไรคือเกรดวะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนาะ จริงเกรดอ่ะ เป็นเรียกว่าเป็น mechanic ใหม่ของแวนเนาะ ที่ขึ้นมาในภาค V นะ เป็นเฉพาะแค่ทาจิคาเซเท่านั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลเนาะมาจากแวนการ์ดวิกินะ ซึ่งจะขึ้นในหน้าจอนี้นะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ เอ่อ how it work เนาะ มันทำงานไงนะ โดยการนำการ์ด เอ่อ ใบบนสุดเนี่ย เอาไปยัด ในช่องในช่องคือ gauge อะมันทำงานตอนที่ skill มันจะเกิดตอนช่อง rear เนาะพูดง่ายๆภาษาบ้านๆก็คือมันคือ soul แต่ว่าอยู่ในช่อง rear งงไหมงงไหมอาจจะงงแบบอะไรคือ soul ในช่อง rear guard วะปกติมันมีแค่ van มาที่มี soul rear มันต้องไม่มี soul ดิวะอะไรอย่างงี้ไม่ครับอ่ะผมจะ example ให้ดูเนาะการ equip gauge ใช่ไหมสมมติว่าอ่ะผมผมตีใช่ป่ะผมตีผมตีปึ๊บแล้วผมกด skill อ่ะ counter blast หนึ่งไปปึ๊บอ่ะจากนั้นเมื่อมันตีใช่ไหมเอาการ์ดใบบนสุดเนี่ยเอามาใส่เป็น gauge ก็คือใส่อย่างนี้ตุ่มเนี่ยเนี่ยได้ gauge ละเนี่ยซึ่ง ruling ก็คือตอนที่กำลังเอาการ์ดใบบนสุดเนี่ยอุ้ยเอาการ์ดใบบนสุดเนี่ยมาเข้ามาเข้าใน gauge อะเราไม่สามารถดูได้ก็คือคนที่เล่นทาจิอะดูไม่ได้ไม่งงใช่ไหมจนกว่ามันจะอยู่ในมันจะอยู่มันอยู่มันอยู่เป็น gauge ละก็คืออยู่อยู่ใต้อยู่ใน soul rear guard ละเราสามารถดูได้ซึ่งคนที่สามารถดูได้อะมีแค่เจ้าของ deck ก็คือคนคนที่เล่นทาจิอะคนเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันถือว่าเป็นโซนปิดเลยปิดเลยไม่สามารถอีกฝ่ายไม่สามารถดูได้นะไม่สามารถดูได้เลยนะซึ่ง gauge เนี่ยเอ่อเรียกว่าไงต่อให้อีกฝ่ายจะชี้ไฮตัวนี้นะก็คือตัวเนี้ยตัวที่มี gauge เนี่ยฝ่ายชี้ไฮอ่ะก็ยังไม่สามารถดูได้ว่าใน gauge เนี้ยมันคืออะไรนะคือแบบโซนโคตรปิดก็คิดซะว่าเหมือนเป็น bind zone คว่ำแล้วกันนะซึ่งนั่นแหละอย่างที่บอกอีกฝ่ายดูไม่ได้มีแค่ฝ่ายเรานั้นที่ดูได้นะประมาณนั้นเนาะก็คือ gauge ก็คือส่ง rear guard นั่นแหละแล้วก็ตัวเนี้ยจะบวกตามเกรดเนี่ยใบละห้าพันนะซึ่งเกรดอ่ะมันไม่ limit นะว่าจะมีกี่ใบก็ได้จะมีกี่ใบจะมีร้อยใบในในไอเชียในตัวนี้ก็ได้นะเออก็สามารถทำได้นะถ้าถ้าถ้าแบบว่ามีชีวิตรอดทำแบบเออนั่นถึงก็ก็ลองดูซึ่ง mechanic ใหม่ตรงเนี้ยจะเป็น mechanic ที่เรียกว่าเป็นข้อไม่ไงเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นของทาจิเลยเพราะว่ามันจะเป็นการเร่งให้ deck แบบหมดมันดูแบบทำให้ deck เอาไวนะแต่แบบว่าเกรดมีผลมากนะเพราะว่าการ์ดที่การ์ดชุด V ที่เป็นของทาจิเนี่ยจะจะเล่นจะเล่นกับเกรดทุก deck เลยแล้วก็จะมีการบวกพลังตามเกรดด้วยหรืออาจจะแบบถ้าเกรดครบตามตรงตามเงื่อนไขอาจจะมีเทคอะไรพิเศษก็คือเยอะมากนะทาจิเป็นเรียกว่าของแรงเลยนะซึ่งอย่างที่อย่างที่เห็นนะถ้าใครตาม V ก็จะรู้นะว่าทาจินี่แบบเก่งจนแบบว่าเกรดสามโดนแบนเลยนะแบบเหลือหนึ่งใบอ่ะแบบไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหนแต่แบบเหลือหนึ่งใบอ่ะแบบแบบตัวที่มันทำให้ rear ลุก rear ลุก rear guard ลุกได้สามตัวแล้ว rear ก็ตีแรงชิบหายก็ตายเลยเออก็ประมาณนั้นแหละเนาะซึ่งอ่ะอีกอันนึงเนาะ เอ่อบอกว่าเมื่อ unit อะออกจากสนาม ก็คือโดนเผา โดน retire อะไรอย่างงี้ โดน retire โดนล็อก หรือว่าโดนเอาเอาขึ้นมืออะไรเงี้ยนะ ก็การ์ดที่อยู่ในเนี้ยลง drop ครับ พอลง drop ปุ๊บก็ก็เปิดให้ดูว่า อุ๊ย อะไรอะไรอยู่ใน gauge นะ อะไรงี้นะ คือโดนล็อก โดนเผา โดน retire โดนทำอะไรก็ตามที่ทำให้เจ้าตัวมันเองอะออกจากสนามอะก็คือการ์ดที่เป็น gauge ทั้งหมดนะ หลุดไปเลย หลุดไปเลยแบบ แบบ อู้โดนเผา บ๊ายบาย ตามมันเลยเนาะ โอเคครับ ซึ่งอ่ะเราจะมาดูโฉมหน้าการ์ดทั้งหมดกันนะ การ์ดที่ My Turn ได้ทำการเอ่อเรียกว่ารีมาจากอนาคตเนาะอืม ก็ผมไม่รู้นะว่าส่วนตัวหลายๆคนจะคิดยังไงเนาะแต่ว่าสำหรับผมแล้วก็เรียกว่าช่วยไหมก็ตอบไม่ได้นะ ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่าว่าแบบอืมว่าคนที่เล่น clan พวกนี้ยังไงก็ต้อง happy แล้วนะ ใครเล่น clan ที่ออกพวกนี้มาอาจจะ happy หรือไม่ happy ก็ได้นะ ก็บอกว่าไงดีอะคือมันก็ทำมาอย่างที่เขาบอกนะเขาให้ผลมาว่า เออทำมาเพื่อให้เอ่อสู้ clan ที่เป็น meta ปัจจุบันก็คือบล็อกสิบสี่นั่นแหละบล็อกสิบสี่บล็อกสิบสามอะไรงี้นะ อาจจะสู้ไม่ได้เนาะแต่ผมพูดเลยนะ ออกมาไงก็
โดนเงือกตีหัวตายอยู่ดีเหมือนกันนะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบอุ้ยได้ของซับ
ไม่ ไม่ โดนเงือกตีตายไง ตามนั้นแหละ อืม ก็เป็นไงบ้างเนาะสำหรับคลิป เอ่อ เรียกว่า preview ไม่ไม่ใช่ preview ดิ เรียกว่าเป็นการแบบดูว่า เออ แบบความคิดเห็นยังไงเนาะว่าแบบ เออ การ์ดที่ My Turn ออกมาแบบชุดใหม่เนาะที่ spoil ออกมา ซึ่ง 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 จะมีการวางขายเนาะในงานที่ที่ที่อยู่ปลายเดือนนี้ก็คืองานที่ใช้บัตรไอ Invitational Card ก็คือไอไอการ์ดไอบัตรไอบัตรเชิญที่มีเลขสามหลัก แล้วก็แบบราคาแรกๆอาจจะใบพันห้าช่วงนี้จะแบบใบห้าร้อยอะไรเงี้ยแบบพอใกล้วันถึงจริงๆอะไรเงี้ยถ้าไม่มีใครซื้อก็อาจจะแบบใบสองสามร้อยก็อาจจะมีนะ อืม ก็เรียกว่าไงอะก็มีขายเนาะจะมีขายในงานนั้นนะถ้าถ้าใครเล่น clan พวกนี้แล้วก็แบบมีเพื่อนไปงานเนี้ยก็ฝากเพื่อนซื้อนะฝากเพื่อนซื้อนะต้องใช้ของต้องใช้เนาะยกเว้นไอเชี่ยนี่โยนทิ้งไปเลยเราเล่นเราเล่นเราเล่นนะใบใบนี้ก็ก็เก่งแต่ว่าก็ก็ไม่เท่าไม่เท่าสีใบอื่นผมว่าสีใบอื่นนี่แบบน่าใช้กว่านะคือใครเล่นใครเล่นอควาไดเมนเมกาทาจิมึงโดนมึงต้องซื้อยังไงก็ต้องซื้อวะแต่ใบนี้ ไม่รู้ อืมตามนั้นแหละ ก็ชอบอย่าลืมกด sub นะถ้ายังไม่ sub ก็กด sub ด้วย กด Like ด้วยนะสำหรับคลิปวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย